สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะแหม่มก็จะชวนเพื่อนๆมาทำนี่นะคะ สับปะรดกวนค่ะ ก็เอาไว้ทานกับขนมปังแบบนี้นะคะ อร่อยมากวิธีทำไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวไปชมวิธีทำกันค่ะ ค่ะก็ปอกเปลือกสับปะรดออกให้เรียบร้อยนะคะ แล้วทีนี้เขาจะมีพวกตาแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็ เนี่ยค่ะทำแบบนี้เอาเขาออกนะคะ ค่ะก็ ค่อยๆทำไปนะคะทำไปจนกว่า จะเอาออกหมดนะคะ เวลากินก็จะได้ไม่สะดุดลิ้นนะคะ ค่ะพอได้มาเป็นชิ้นแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ ทำเป็นชิ้นบางๆนะคะ หั่น เพราะว่าอันนี้เราจะทำ สับปะรดกวนนะคะ ถ้าเราทำเป็นชิ้นบางๆเนี่ยเขาก็ จะกวนนะคะ ก็เสร็จเร็วแล้วก็สับไปอะค่ะ เอาชิ้นอย่างนี้แหละ นะคะ ถ้าชิ้นใหญ่เนี่ยมันจะใช้เวลานานหน่อย นะคะ ก็เอาชิ้นเล็กๆประมาณนี้ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลเลยนะคะ ถ้าอยากจะให้สีสวยก็ใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ ความหวานอยู่ที่สับปะรดนะคะ เพราะว่าสับปะรดเนี่ย มาหวานมากหวานน้อยก็ไม่เท่ากันนะคะ ก็คลุกให้เขา เข้ากันดีก่อนนะคะ แล้วเราก็จะนำไปตั้งไฟ ถ้าใช้น้ำตาลทรายแดงใส่เข้าไปด้วยเนี่ยค่ะ สีเขาก็จะเข้มสวยดีค่ะ โอเคค่ะ เข้ากันประมาณนี้แล้วนะคะ ก็ใช้ได้ ค่ะเราก็นำเขามาตั้งไฟนะคะ ไฟก็ไม่ต้องแรงมากนะคะแบบก็ตั้งไฟประมาณนี้นะคะ เสร็จปุ๊บเราก็ จะใส่แบะแซนะคะ ใส่แบะแซไปสักประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะ โอเค นี่นะคะ ที่ใส่แบะแซเพราะว่า ถ้าเราไม่ใส่แบะแซเนี่ยกว่าจะได้ความเหนียวนะคะ เราต้องใส่น้ำตาลเยอะ ถ้าเราใส่แบะแซนะคะ เราก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะมาก ก็ไม่หวานมากนะคะ ก็จะทำให้เขาเหนียวนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยเราไม่ต้องใส่น้ำไม่ต้องอะไรเลย น้ำเขาก็เยอะขนาดนี้เลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะกวนไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะใส่เกลือด้วยนะคะ เกลือใส่ลงไปนิดหน่อยนะคะ ค่ะ แล้วก็กวนต่อไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ก็มาดูกันนะคะ แหม่มก็กวนมาจนเนี่ยค่ะ แห้งแบบนี้แล้ว เห็นไหมคะ แห้งแบบนี้เลยนะ ต้องเอาแห้งๆ เพราะว่า เวลาที่เราเอาไปกินกับขนมปังเนี่ย ถ้ามันชื้นเนี่ยมันจะทำให้ขนมปังไม่กรอบนะคะ ก็ต้องเอาให้แห้งๆแบบนี้เลย แล้วก็ก่อนลงนะคะ พอเรา เคี่ยวจนได้ที่แล้วก่อนลงก็มะนาวอะค่ะ มะนาวเขียวมะนาวเหลืองอะไรก็ได้ หั่นแล้วก็บีบใส่ไปนิดหน่อยนะคะ ให้เขามีรสชาติเปรี้ยวด้วยนะคะ จะได้ไม่หวานอย่างเดียว ถ้าหวานอย่างเดียวมันก็บางทีมันก็ไม่ค่อยอร่อยเนาะ ต้องมีเปรี้ยวนิดๆ นี่ค่ะ ที่แหม่มทำนี่คือ1ลูกนะคะ 1ลูกได้แค่นี้เองค่ะ นิดเดียวไม่เยอะนะ เวลาไปซื้อเขากินก็ไม่ต้องไปต่อราคาเขานะคะ เพราะมันทำได้น้อยมันก็ใช้เวลา เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ ค่ะ ไส้สับปะรดกวนของเราก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ สีสันหน้าตาประมาณนี้นะ เห็นไหม แห้งๆแบบนี้เลยนะคะ ก็ขนมปังที่จะใช้นะคะ แหม่มก็จะใช้ตัวนี้นะคะ ของ Ritz นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะมี2ด้านใช่ไหมคะ สีนี้กับสีนี้ เอาด้านนี้ออกนะคะ เราก็ ใส่ไส้สับปะรดไปเลย นี่นะคะ ก็ใส่ไป อันนี้เราทำเข้มข้นนะคะ ก็ไม่ต้องใส่เยอะมาก แบบนี้ค่ะ แล้วก็ปิดเลย เนี่ยค่ะ เห็นไหม ได้แล้วขนมปังไส้สับปะรดแบบง่ายๆ แล้วก็อร่อยด้วย นะคะ หายคิดถึงขนมปังปี๊บแบบบ้านเราเลยนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะ ก็ใส่ไป ชอบมากชอบน้อยก็ใส่ไป เห็นไหมคะ กวนจนแห้งเลยค่ะ แบบเนี้ยเขาก็ จะกรอบ เนี่ยค่ะ นะคะ ลองไปทำดูนะคะ วิธีทำไม่ยากเนาะ ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้แหม่มด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาคอยติดตามคลิปหน้านะคะ ว่าจะมี เมนูอาหารอะไรใหม่ๆมาให้ชมนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ